สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาอยู่กับมาริแล้วนะคะ ในช่องมาริฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะมาริอยู่ที่ ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ ปทุมธานีนะคะ แล้วก็มาริจะพาทุกคนนะคะไปรีวิวนะคะ รถที่อยู่ทางด้านหลังของมารินะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Nextgen Ranger XLT นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรถที่แต่งแล้วนะคะทำการแต่งแล้วแล้วก็ทำกำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ชุดแต่งของมารินะคะ
สำหรับนี้เนาะ
ที่มาริใส่ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่ลูกค้าใส่นะคะ ตัวนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะแต่งรถแนวนี้นะคะ ทรงนี้นะคะ ทักมาสอบถามมาริได้นะคะ ในชุดนี้นะคะก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นดวงเล็กๆสามดวงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Ford นะคะ เป็นกระจังหน้าใหญ่อย่างนี้นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ใหญ่ๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็รูปทรงเขาสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแบบใหม่แน่นอนนะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น กันชนสีดำนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ สีห่วงลากจูงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดมากับตัวรถแล้วนะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ นี่สี่ดวงเลยนี่ไฟ แอล อี ดี นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วก็ยังมีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟ daytime วิ่งตอนกลางวันนะคะ ตัวนี้นะคะมีให้แล้วนะคะ ในรถคันนี้นะ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะคือสวย คือแบบเรียบๆนะคะ แบบเรียบๆทรงสวยนะคะ ตัวนี้ ถัดมาด้านบนนิดนึงค่ะ ลืมบอกนะคะ ว่าตัวนี้ ลูกค้าใส่เป็นสกู๊ปทรงสูงด้วยนะคะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ ตัวแรดนี้ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้นะ ว่าต้องการสีแบบไหนนะคะ แล้วก็ยางแม็กและยางลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นยางของ Monster เอ ที สาม นะคะ ตัวนี้จะวิ่งได้ทุกสภาพผิวบนท้องถนนเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้แล้วนะคะเออคือสะดวกสบายต่อการขับขี่ของลูกค้ามากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่แถมให้ในชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินก็จะมีฟิล์มนะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ รถคันนี้จะแต่งออกแนวลุยแนวเอ่อแนวออฟโรดนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะใส่เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ นี่เป็น roll bar เหล็ก เหล็กเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ มีกันชนหลังนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนหลังของ Outlander เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็พร้อมห่วงลากจูงตรงเอ่อตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ รถคันนี้จะเน้นแนวออฟโรดแนวสายลุยหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะครอบเป็น ครอบฝาท้ายของ Ford นะคะ เป็นตัวอักษร Ford นะคะ เป็นครอบฝาท้ายใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะ ตัวนี้ กล้องหลังกล้องถอยจอดนะคะ เรามีมาให้แล้วนะคะ ในรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ ว่าภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ ภายในภายในของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ อ่าแล้วก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็หน้าจอขนาด สิบ สิบ นิ้ว หน้าจอใหญ่ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ คือรถคันนี้เป็น Nextgen นะคะ แบบใหม่นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านข้างตรงนี้นะคะ เซ็นทรัลล็อกปลดล็อกได้ตั้งแต่ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับฝาถังน้ำมันปลดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะแต่งรถสวยๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับมาริได้นะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ